นายสมศักดิ์ เทพสุทิน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ไขข้อข้องใจทำไม นายทักษิณไม่เข้าเงื่อนไขผู้ถูกกักกัน
การกักกันเนี่ยใช้สำหรับนักโทษ ที่พ้นโทษแล้วนะครับ นักโทษที่พ้นโทษแต่ว่าได้เคยทำในสิ่งที่ต้องโทษมาเนี่ยในลักษณะร้ายแรง เช่นฆ่าข่มขืน หรือ เรียกค่าไถ่อะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยที่จะต้อง ทำการกักกันหลังจากพ้นโทษ
นายสมศักดิ์กล่าวต่อว่าระเบียบกรมราชทัณฑ์ดังกล่าวระบุชัดเจนว่าผู้ถูกกักกันคือผู้ที่ทำผิดติดนิสัยศาลเคยลงโทษจำคุกไม่ต่ำกว่า 6 เดือนมาแล้วไม่น้อยกว่า 2 ครั้งและต้องรับโทษจำคุกให้ครบก่อนดังนั้นจะเห็นว่านายทักษิณไม่ได้เข้าเงื่อนไขระเบียบใหม่นี้เลยจึงเป็นการบิดเบือนทำให้สังคมเข้าใจนายสมศักดิ์ผิด
ไว้เป็นเรื่องใหม่เลยนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องที่เคยดำเนินการแล้วแต่เนื่องจากกฎหมายราชทัณฑ์เนี่ยมีการ เขียนขึ้นมาใหม่ในปี 2560 และทุกมาตราของกฎหมายเนี่ยจะต้องมีคำอธิบายเพื่อจะใช้ประโยชน์เป็นเครื่องมือให้กับ อธิบดี ราชทัณฑ์นะครับในการดำเนินการหรือทำต่างๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการกักกันเนี่ยไม่มีขึ้นใหม่ นักโทษที่จะเข้าไปใหม่ไม่สามารถใช้ในเรื่องของการกักกันได้
สุดท้ายนายสมศักดิ์ขอให้กลุ่มที่พยายามบิดเบือนเลิกสร้างความเข้าใจผิดหรือดึงเป็นเรื่องของการเมืองความขัดแย้งควรยุติลงได้แล้วเพราะประเทศอยู่ในช่วงของเปลี่ยนผ่านรัฐบาลและกำลังเดินไปข้างหน้าต้องช่วยกันสร้างบรรยากาศที่ดีให้กับประเทศ